สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะครับ กับช่องเรียนให้รู้กับครูวิทูล เมื่ออาทิตย์ที่ผ่านมานะครับ ช่องของครูวิทูลนะครับ ก็ได้หายไปจาก YouTube นะครับ หลายๆคนก็ตกใจนะครับว่าเอ๊ะทำไมช่องหายไปไหน วิธีการนะครับที่สามารถทำให้กู้คืนได้นะครับ ผมก็ไปหาข้อมูลไปปรึกษาผู้รู้หลายๆท่านนะครับ แล้วก็ขอความร่วมมือจาก น้องๆที่รู้จักนะหลายคนนะครับ กว่าจะได้ช่องกลับคืนมานะครับ สาเหตุที่ช่องโดนลบ อันนี้นะครับ ก็ต้องเล่าให้ฟังว่าจริงๆแล้วนะครับ หลายคนอาจจะโดนลบช่องเพราะทำผิดกฎของ YouTube อาจจะโดนลบช่องเพราะโดน แฮ็กนะครับ มีคนเข้าไปเจาะแอคเคาท์แล้วก็ไปลบช่อง แต่ว่า ช่องของผมนะครับ โดนลบนะเพราะ ความประมาทเลินเล่อนะครับในการศึกษาเรียนรู้ นะครับ เราเรียนรู้อะไรนะทำไมช่องถึงหายไป ปกตินะครับ เราจะมีช่องที่เป็นบัญชีทั่วไปนะเรามีช่องที่เป็นบัญชีทั่วไปอยู่1ช่องใช่ไหมครับ ทุกคนที่มีอีเมลแล้วก็สร้างช่อง อีเมลขึ้นมาของ Gmail ขึ้นมานะครับ ก็จะมีช่อง YouTube ที่เป็นบัญชีทั่วไป หลังจากนั้นนะครับนะผมก็อยากทดลองว่าเราจะเปลี่ยนบัญชีจากบัญชีทั่วไปนะครับ ให้กลายเป็นบัญชีแบรนด์ได้ไหม นะครับ ผมก็ไปดูมา แล้วก็ลองสร้างช่องแบรนด์ช่องใหม่ขึ้นมาช่องหนึ่ง แล้วก็ลองทำการนะครับย้ายบัญชีนะครับจากบัญชีทั่วไปนี่ ไปที่ช่องบัญชีแบรนด์ นะด้วยความเข้าใจว่า นะช่องบัญชีแบรนด์ที่ย้ายไปนั้นเป็นช่องใหม่ที่สร้างขึ้นมานะครับ แต่ปรากฏว่าเกิดความผิดพลาดนะครับ ช่องที่ย้ายไปไม่ใช่ช่องที่เราสร้างขึ้นมา เราดันย้ายไปทับช่องแบรนด์ช่องเก่านะครับ ที่เป็นช่องเรียนให้รู้กับครูวิทูลช่องเดิมนั่นแหละครับ นะโดน ย้ายไปทับทำให้เกิด การสูญเสียนะครับทั้งช่องเก่าก็โดน ลบไป แล้วก็วิดีโอคลิปต่างๆที่เราอัพขึ้นไปนะครับ ก็หายไปหมดเลย แถม นะผู้ติดตามนะครับก็หายไปด้วย นะครับ พูดง่ายๆคือ ไม่เหลือข้อมูลช่องเดิมอยู่เลยนะครับ พอเราไปค้นหาก็จะขึ้นบอกว่า ช่องนี้ไม่มีอยู่นะครับ ไม่มีช่องนี้อยู่ใน บริการ ของ YouTube นะครับ ทีนี้ก็เลยเกิดปัญหานะครับช่องหาย ก็นั่งทำใจอยู่สักพักหนึ่งนะครับ แล้วเราก็เริ่ม ค้นหาข้อมูลนะครับว่าจะเอา ช่องกลับคืนมาได้อย่างไร ก็เลยได้พบว่าการที่เราจะเตรียมตัวนะครับในการเป็นยูทูบเบอร์ ก็คือเราต้องทำการสำรอง URL ของช่องเราไว้ก่อน นะครับถ้ามี URL สำรองของช่องนะครับเราจะสามารถที่จะเอา URL เนี้ย ไป อ้างอิงนะเผื่อเกิดเหตุผิดพลาดหรืออ้างอิงสิทธิ์อะไรในช่องของเรานะครับเราหาที่เก็บไว้เลยนะครับเราจะส่งเข้าเมลหรือส่ง เข้าไฟล์อะไรต่างๆเก็บเอาไว้ก็ได้ นะครับ อันที่2ก็คือเราควรจะสำรองวิดีโอ ที่เราอัพขึ้น YouTube อะครับสำรองเอาไว้ ในเครื่องของเรากรณีที่ ไม่สามารถกู้คืนวิดีโอที่อยู่บน ตัว YouTube ได้นะครับ อันที่3นะครับถ้าเกิดเราทำช่องแบนนะครับเราก็ควรจะเพิ่มผู้ดูแลช่องขึ้นมานะเผื่อเกิดเหตุกรณีผิดพลาด เราก็สามารถใช้ Account ของผู้ดูแลอีกคนหนึ่งนะครับเข้าไปแก้ปัญหาได้ นะครับนี่คือสิ่งที่ควรจะเตรียมไว้ก่อนนะครับสำหรับยูทูบเบอร์ทุกคนนะครับ เผื่อเกิดเหตุผิดพลาดจะได้แก้ไขได้ แต่เมื่อแก้ไขไม่ได้แล้วนะครับช่องโดนลบไปแล้วจะทำยังไง นะครับเดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับว่าเราจะทำยังไงกันวันนี้ นะครับนี่ช่องของผมนะครับได้ กู้คืนมาแล้วนะแต่ผมจะมา เล่าให้ฟังว่าก่อนหน้านั้นนะช่องได้หายไปนะครับ แล้วเราจะติดต่อกู้คืนยังไง ขั้นแรกนะครับให้เราล็อกอินเข้ามาในช่อง YouTube นะครับที่เป็น Account ของเรา Account อะไรก็ได้นะครับที่เป็น Account ของ ช่องที่เราดูแลอยู่นะครับ แต่ขอให้เป็นอีเมลตัวเดียวกันกับช่องที่เราโดนลบไป เสร็จแล้วนะครับเราไปที่รูปโปรไฟล์ของเรานะครับ เราคลิกกดลงมานะครับ ทีนี้ นะเราสามารถจะไปที่ ความช่วยเหลือนะครับไปที่ขอความช่วยเหลือก็ได้ แต่ความช่วยเหลือนะครับจะมีไว้สำหรับ ยูทูบเบอร์ที่ ผ่านเกณฑ์ของ YouTube แล้ว นะครับเราจะสามารถส่งข้อความหาเขาได้ แต่ถ้าเป็น Account YouTube ทั่วๆไป นะจะไม่สามารถส่งข้อมูล หา ทีมงานได้นะครับ ซึ่งตอนนี้ถ้าช่องเราโดนลบนะครับ เราจะไม่สามารถส่งข้อมูลหาทีมงานอะไรได้เลยนะครับ เราก็จะนะ แค่ว่าไม่มีช่องให้ส่งข้อความไปนะครับ เราก็ต้องใช้วิธีการส่งความคิดเห็นนะครับ ตรงนี้ นะครับ เพื่อติดต่อเขาไปนะครับ เราก็คลิกที่ส่งความคิดเห็น เสร็จแล้วทีนี้ก็จะมีช่องความคิดเห็นขึ้นมานะครับ แล้วก็ใส่ภาพหน้าจออะไรพวกนี้เรา ไม่ต้องใส่ภาพหน้าจอก็ได้นะครับ เราก็เขียนบรรยายไปเลยนะครับว่า ช่องของเรานะครับ บอกไปเลยนะครับว่าช่อง นะถูกลบ นะ เพราะสาเหตุอะไรก็ว่าไปนะครับ นะแล้วก็ใส่ URL ของช่องนะครับ URL ของช่อง นะเราก็ใส่เข้าไปนะครับ ใส่เข้าไปตรงนี้ เพื่อแจ้งเขานะครับว่าช่องของเรานี่แหละ มีปัญหานะครับ เราก็อธิบายไปนะครับ URL ของช่องว่าอะไรก็อธิบายไปแล้วก็กดส่งไป นะครับ เมื่อส่งไปแล้วนะครับ เมื่อส่งไปแล้ว เขาจะ ติดต่อกลับมาที่เมลของเรา นะครับ เขาก็จะทำการติดต่อกลับมาที่เมลของเราใช้เวลาประมาณ2 วันนะครับ ใช้เวลาประมาณ2 วัน นะครับ อาจจะเป็นวันหยุดด้วยก็ได้นะครับ เพราะว่าช่องผมโดนลบในคืนวันเสาร์ นะครับ วันอาทิตย์ ก็ไม่มีการติดต่อกลับมา พอมาถึงวันจันทร์นะครับ เราก็ได้รับเมลติดต่อกลับมานะครับ โดยข้อความในเมลนะครับนะผมจะเปิดให้ดูนะ ครับ ข้อความในเมลนะครับ เขาก็จะ ทักกลับมาหาเรานะครับ บอกว่า นะเราขอบคุณมากนะครับที่ ติดต่อมานะครับ เสร็จแล้วทีนี้ นะเขาก็บอกให้เราอธิบายนะครับ ให้เราอธิบายว่าทำไมช่องนะช่องของเราถึงโดนลบ นะครับ ให้เราอธิบาย นะครับนี่บอกอธิบายนะครับ ว่าช่องทำไมโดนลบ อธิบายให้ละเอียดเลยนะครับ แล้วก็เขาก็บอกว่านะครับว่าตอนนี้ที่เราส่งไป นะมันเป็นการส่งขอความช่วยเหลือใน ภาษาอังกฤษนะครับ ถ้าเราอยากให้ มาติดต่อเป็นภาษาไทยเราก็แจ้งเมลเขาไปนะครับ ว่าตอบกลับเมลนี้ไปว่าให้ติดต่อโอนไปที่ทีมสนับสนุนภาษาไทยนะครับ แต่เมื่อผมคิดดูแล้วนะครับว่าเอ๊ะถ้าเราโอนไปให้ต่อที่ทีม สนับสนุนภาษาไทยนะครับ อาจจะเสียเวลาไปอีกนะครับ ผมก็เลย นะให้น้องนะครับที่รู้จักกันนะครับได้ช่วย อธิบายหน่อยนะครับ ก็เขียนภาษาไทยให้เขานี่แหละ แล้วเขาก็เปลี่ยนเป็นภาษาอังกฤษ นะผมก็ส่งไปหาเขานะครับ นะผมก็บอกไปอย่างนี้นะครับ บอกว่า นะตอนนี้นะช่องนะครับถูกลบนะเพราะว่าเราทำการย้ายช่องจากช่องผู้ใช้ทั่วไปนะครับ ให้ไปเป็นช่องแบนนะเสร็จแล้วก็มีการ นะทับข้อมูลนะครับของช่องเดิม ก็ส่ง URL ของช่องที่เราโดนทับนะครับ ก็ส่งไปให้เขานะครับไอ้ตรงนี้นะครับสำคัญนะครับ เพราะว่าเวลาเขากู้คืนแล้วเขาจะกู้คืน แล้วก็นำ URL ตัวเนี้ย ไปกู้นะครับ ถ้าเราไม่ส่งให้เขาหรือเราจำไม่ได้นี้ ก็จะค่อนข้างจะเป็นปัญหา หนักเลยทีเดียวนะครับ ทีนี้นะครับพอเราส่งข้อมูลส่งอธิบายเหตุผลไปแล้วว่าทำไมช่องของเราถึงโดนลบเพราะสาเหตุอะไรนะครับ เขาก็จะทำการตอบกลับมานะครับ เพื่อให้เรา ดำเนินการนะครับ โดยให้เราสร้างช่องขึ้นมาใหม่ นะครับ การสร้างช่องขึ้นมาใหม่นะครับ เราก็ไปที่ Channel List ของเรานะครับ แล้วเราก็ไป สร้างช่องนะครับ สร้างช่องขึ้นมาใหม่ 1 ช่อง โดยที่ช่องที่เราสร้างขึ้นมาใหม่นั้นนะครับ เราต้องไม่ทำอะไรทั้งสิ้น นะครับ ช่องที่ทำขึ้นมาใหม่คือกด create อย่างเดียว แล้วก็ตั้งชื่อ นะครับ พอได้ช่องแล้วเราก็ copy URL ของช่องนะครับ ส่งกลับคืนไปให้เขา นะครับ เขาก็จะทำการนะครับวันนี้ผมก็ส่งช่องกลับคืนไปให้เขาว่าช่องใหม่ตรงนี้ที่เราสร้างขึ้นมาเนี่ยมี URL นี้แหละ นะครับ ก็ส่งคืนไปให้เขา ก็วันต่อมานะครับ วันต่อมาเขาก็ ทำการกู้คืนนะครับ เขาก็ส่งให้ทีมงานเขากู้คืน แล้วเขาก็บอกว่าการกู้คืนนะครับใช้เวลาประมาณ 2-3 วัน นะครับ 2-3 วัน พอกู้คืนมาแล้วนะครับ ซึ่งวันนี้นะครับ เขาก็แจ้งมาบอกว่าช่องของคุณนะถูกกู้คืนแล้วนะ ผู้ติดตามแล้วก็ คอนเทนต์ต่างๆนะก็ถูกกู้คืนมาแล้วนะครับ แต่ก็ต้องรอนะครับ อาจจะไม่เต็มประสิทธิภาพนะอาจจะรอ 24 ชั่วโมงถึง 72 ชั่วโมงนะครับ ก็ให้เรารอ นะครับ เมื่อได้ช่องกลับมาแล้วนะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นนะครับ เมื่อช่องกลับมาแล้วสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ ข้อมูลช่องต่างๆนะครับที่เราไปติดตามเอาไว้ก็จะไม่มีนะครับเราก็จะไม่มีช่องที่เราเคยไปติดตามไว้ และอย่างที่2นะครับก็คือการสร้างรายได้ของเรานะครับเมื่อเราไปใน YouTube Studio นะครับ ใน YouTube Studio ของเรา จะไม่มีข้อมูลการสร้างรายได้ นะครับแล้วก็ยังโดนตรวจสอบนะครับว่าเนื้อหาในช่องของเรานั้นเป็นเนื้อหาที่ถูกนำมาใช้ใหม่ นะครับ นะแล้วก็เป็นเนื้อหาในช่องของคนอื่น นะครับ ซึ่งตรงนี้คิดว่าน่าจะเป็น ปัญหาสำคัญซึ่งผมก็ได้ส่งจดหมายนะครับเพื่อไปขอนะครับชี้แจงนะครับว่าอันนี้เป็นช่องเดิมของเราที่ถูกนะกู้คืนนะครับ ส่วนเวลาในการรับชมนั้นหายไปหมดนะครับ นะตอนนี้ก็คือ0ชั่วโมง นะถึงแม้ว่าผู้ติดตามของเราจะเกินนะครับเกิน ที่กำหนดของ YouTube นะครับแต่ว่าเวลาในการรับชมนั้น ก็ไม่มีนะครับก็คือเป็น0ชั่วโมงเลย ทำให้ เรานะครับต้องมา เริ่มทำคอนเทนต์แล้วก็เริ่มเก็บชั่วโมงของผู้ชมใหม่นะอีกรอบหนึ่งนะครับ นะเราก็ต้องเริ่มเก็บใหม่ไปเรื่อยๆนะครับเพราะว่าไม่สามารถ <laughs> เอาชั่วโมงเดิมที่เคยมีมาเริ่มนับชั่วโมง เป็นการสร้างรายได้ได้นะครับ ฉะนั้นก็ นะเป็นความรู้นะครับสำหรับคนที่ ต้องการจะกู้คืนช่องนะครับแล้วก็จะติดต่อเขายังไงบ้างแล้วก็ขั้นตอนเป็นอย่างไร นะครับถึงแม้ว่าช่องของเรานะครับจะ กู้กลับคืนมาได้แล้วนะครับแต่ก็สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือเรื่องของการสูญเสียรายได้การสูญเสียชั่วโมง การเข้าชมนะครับแล้วก็ นะมีความเสี่ยงนะครับที่กู้คืนไม่ได้ก็มีนะครับฉะนั้น บางครั้งนะการเรียนรู้เขาบอกการเรียนรู้ก็คือการลงทุนนะครับผมก็เลยถือซะว่าการเรียนรู้ของผมนะครับได้นะจ่ายค่าเล่าเรียนไปแล้วนะครับเป็น เรื่องของ นะรายได้แล้วก็ นะชั่วโมงที่มีการชมในช่องนะครับ ขอบคุณทุกๆคนนะครับที่เข้ามาชมคลิปนี้ และถ้าใครที่อยู่ในสถานการณ์เดียวกันนะครับช่องโดนลบ ก็ขอให้สามารถกู้คืนได้ครบถ้วนนะทั้ง 100% นะครับของเนื้อหาที่มี นะแล้วก็ไม่ต้องตกใจนะครับทีมงานของ YouTube ดูแล เป็นอย่างดีดูแลดีมากด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ ฝากเอาไว้เท่านี้ก่อนนะครับ ถ้าชอบก็กดไลค์นะครับถ้าใช่ก็กดแชร์ กดติดตามช่องกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ